วันนี้มีเรื่องเล่าของอเล็กนิดนึงจ้ะทุกคนจ๋าลูกเล่าให้ฟังเนาะก็เขาบอกวันนี้ก็คือแบบว่า เอ่อแม่วันนี้กลับดึกหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะได้รับ เหรียญทองแดงเขาว่าอย่างนี้คือเป็นเหรียญเนาะเป็นเหรียญทองแดงอะทุกคนเพราะว่าเขาแบบว่าเอ่อเขาทำงานใช่ไหมทั้งปีเสร็จแล้วไม่ใช่ทั้งปีเราก็เพิ่งมาทำงาน แต่ว่าเขาเรียกว่าเอ่อคนที่ทำงานให้กับมหาลัยทั้งปีอะ ก็จะแบบว่าวันนี้เป็นวันพิเศษที่ทุกคนที่ทำงานจะได้เหรียญเนาะทุกคน เขาบอกว่าวันเนี้ยเขาจะนั่งโต๊ะสวยๆแล้วเออนั่งโต๊ะสวยๆแล้วก็จะกินอาหารแบบดีๆเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็เขาก็จะให้เหรียญเหรียญทองแดงวันนี้เขาเลยบอกว่าวันนี้กลับดึกหน่อยนะแม่เขาว่าอย่างนี้เขาภูมิใจในตัวเขาเองจ้ะที่เขาได้ทำงานแล้วอเล็กเขาเป็นคนที่ชอบล่ารางวัลน่ะทุกคนชอบทำกิจกรรม ชอบล่ารางวัลอะไรเงี้ย แล้ววันนี้เขาบอกว่าเขาจะมีอาหารดีๆกิน แล้วก็จะนั่งโต๊ะแบบสวยๆ แล้วก็ได้เอ่อเหรียญทองแดง เห็นเขาพูดอย่างนี้เนาะทุกคนก็ดีใจกับเขาจ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่าเอ่อช่วงนี้มันจะแบบเอ่อเรียนไม่หนักเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันจะปิดช่วงเอ่อคริสต์มาสอ่ะเออทุกเล่าสู่กันฟัง